ทั้งฝน ทั้งหนาว สภาพอากาศแบบนี้เอาอะไรมารอด
Health Trend อัปเดตกันหน่อยก็ดีนะ
จากการคาดการณ์สภาพอากาศในเดือนตุลาคมจะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว ทำให้เชื้อโรคหลายๆชนิดแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีคนเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็กค่ะ และโรคที่พบได้บ่อยในช่วงนี้ก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไข้หวัด หอบหืด หรือโรคหลอดลมอักเสบ ซึ่งมีสาเหตุจากไวรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนไทยมักจะแนะนำให้ทานสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยว รสขม และรสเผ็ดค่ะ เนื่องจากสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวจะช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอ และทำให้ชุ่มคอ เช่น มะนาว มะขาม มะกรูดค่ะ ส่วนสมุนไพรรสขม มีสรรพคุณช่วยแก้ไข้ต้านการอักเสบและทำให้นอนหลับ เช่น มะระขี้นก สะเดา บอระเพ็ดค่ะ และสมุนไพรที่มีรสเผ็ดช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย ทำให้บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น เช่น ขิง ข่า หรือตะไคร้นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้กิฟเองก็มีสูตรน้ำสมุนไพรโบราณมาฝากกันค่ะ เรียกว่าน้ำอัชบาล โดยสมุนไพรนะคะที่ใส่ก็จะเน้นสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวและรสเผ็ดร้อน ไปลองทำกันเลยค่ะ โดยเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มะนาว สอง พริกขี้หนู สาม น้ำตาลหรือน้ำเชื่อม สี่ เกลือค่ะ วิธีการทำ นำมะนาวและพริกขี้หนูมาล้างให้สะอาด ต่อมานะคะ คั้นน้ำมะนาว เอาน้ำมะนาวผสมกับน้ำอุ่น หลังจากนั้นเติมน้ำเชื่อมหรือน้ำตาล แล้วใส่เกลือตัดรสเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนำพริกขี้หนูทุบพอแตก สามถึงสี่ เม็ด ผสมลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ดื่มได้เลยค่ะ นอกจากเราจะใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลร่างกายให้แข็งแรงด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สวมเสื้อผ้าที่อบอุ่น และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่วนใครที่ป่วยหรือสงสัยว่าตัวเองป่วย อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะคะ